คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้พาทุกท่านมาชม ดอกอะไรเอ่ยใครทราบบ้าง แถวบ้านเรียกต้นเขาพรรษาเพิ่นว่าซานมันแม่นบ่ล่ะเวลาเราดู สารคดีคนไปเที่ยวมิงกะลาบามเที่ยวประเทศพม่าสิเนาะเนี่ย เราจะเห็นต้นนี้ที่เขาไปถวายพระบูชาพระมีหลายสีสันสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีม่วง มีเยอะหลายสีต้นอวบอึมค่ะ ตรงนี้ต้นไม่ค่อยอวบไม่อึมเท่าไหร่นะฮะแต่ดอกนางแบบเลิศมากแม่ทุกคนเห็นบ่ สีสันสวยงาม ต้นเข้าพรรษา แต่นางมีชื่ออยู่นะเดี๋ยวจะขึ้นที่เมมนะคะที่ขึ้นนะ ขึ้นที่คลิปว่าชื่อดอกอะไร อันนี้ก็คือ ปลูกเองค่ะปลูกในกระถางนี้เลยอยู่ตรงหน้าร้านเสริมสวยพิสุทธา สวยมาก แดดกำลังดีก็เลยมาถ่ายซะเลย ตอนนี้โอ้โห แดดเผาเลยค่ะทุกคน แดดช่วงประมาณ4 โมงเย็นแดดแรงแรงสรุปคือแล้วนี้ฤดูอะไรอ่ะทุกคน นี่เดือนสิงหาคมหน้าฝนนะเนี่ยแต่ทำไมแดดร้อนจังเลยอ่ะ ตรงไหนที่มีน้ำเยอะก็ได้ผลผลิต บ้างไม่ได้บ้างหอยเอาไปกินบ้างแต่ถ้าทำนาก่อนน้ำเยอะพอดีมันก็ได้ ข้าวดีเนาะ บางที่ก็แล้งไปเลยก็มีแถวศรีสะเกษบ้านเรา ทำไมสวยจังอ่ะ เธอพูดให้น้อยลงหน่อยสิ ฉันจะดูดอกไม้ อรรถรสก็ไม่ได้ <laughs> เขาไม่ให้ใส่เพลงทุกคนถ้าให้ใส่เพลงนะไทบ้านบันเทิงโชว์ก็จะไม่พูดนะก็จะเอาไปตัดคลิปใส่เพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ชม แต่นี่นะ ไม่ต้องมีเสียงเพลง ได้ยินแต่เสียงนกเสียงการ้องเงี้ยเสียงกระเทยพูดอะไรเงี้ยหรอ เบิ่ง ข้างบ้านก็เปิดเพลงซะดังเราก็เลยต้องพูดให้เสียงไปกบเสียงเพลงอ่ะทุกคนมันเหมือนกับต้นว่านต้นอะไรเนาะเนี่ยถ้าพอนางออกดอกเสร็จนะ นางก็จะมีลูกมีเมล็ด เม็ดนางขยายพันธุ์ ตอนเข้าพรรษาน่ะไทบ้านบันเทิงโชว์ก็ตัดไป2 ดอกนะคะเอาไปถวายพระเข้าพรรษาเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา สีนี่แหละเป็นสีประจำตัวเลยของไทบ้านบันเทิงโชว์ค่ะ สีม่วง ชอบชอบ ป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามาดึกจัง โอ้โหเจอดอกไม้แล้วร้องเพลงป่าเฉยเลยนะแกคิดอะไรก็พูดไปงั้นแหละเธอ ไพเราะสนอหู เขาบอกว่า เดี๋ยวทำไมเวลาเธอพูดมันเหมือนเธอ ตะคอกเสียง โอ้จริงๆเหรอเนาะ ต้นกำลังพอดี ปลูกในกระถางรวมมิตรอีกแล้วท่านผู้ชม ไทบ้านก็ฮิตกระถางปูนมากเลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปของไทบ้านบันเทิงโชว์สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อน ใครเข้ามาได้ชมคลิปวันนี้ขอให้มีความสุขกายสุขใจร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ให้ประสบความสุขความเจริญ ถ้าหากสิ่งที่คุณทำไม่ผิดศีลธรรมจรรยาเนาะขอให้บรรลุเป้าหมายโดยทันที ลาแล้วทุกคน ไปนะ